บาย
โอ้ยตุ้ยสองตุ้ยไปแล้ว
เรือมันไม่ไป
ไปแล้ว
เดี๋ยวให้พี่เขาพามา
เออ สองตุ้ยอะนักเด้อ อ่าเอาเอาเขาเอาหัวปิดหน้าหน่อยลูก เออปิดหัวก่อน
ก็ลินต้องพยายาม
ห้าแล้ว
เพราะว่า มันอันตรายนิดนึง ตอนที่ป๊าบอก
อืมคิดว่าเขาสิพายให้ใช่ไหม
เข้าใจไหมครับ
บาย
สัญญา
บาย
เฮ้
นี่เขาเขาพายให้นี่ให้อยู่ดิ
ของยายสองสองคนเนี่ยเขาน้องพายให้
เดี๋ยวป๊าพาจับ
เอออ๋อ
สองลำใช่
ตอนนี้ห้ามลุกนะตอนอยู่บนเรือห้ามลุกนะระวังยายระวังมือด้วยยาย
โอ้ พายโอ้ย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
หลังที่สาม เจอกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ไปไหม
ป๊าพา จับไว้แล้วเดี๋ยวป๊าพาครับ
<laughs> ยายอีทไปนู่นแล้ว เอ้า
โอเค ตอนนี้มันโอเคแล้ว ตอนนี้ไม่เอ๊ะมางี้มางี้
จ๋า
ถ่ายรูปด้วยรูปแบบกำลังพาย พายเรือ อืมวันนี้กำลังพายเรือ bye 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 แบบนี้ก่อน
บายบาย
bye bye เดี๋ยวป๊าขอพายประเด็นป๊าขอพายก่อน โอเคเพราะว่าป๊าป๊าต้อง control เรือให้ให้เรือมัน ไปในทางที่ควรจะเป็น เดี๋ยวป๊าจะพายช้า
<laughs>
โอเค โอเคนะ อ่าเห็นไหมอ่าแล้วประเด็นจับป๊าป๊า ช้าๆเราจะพายกันช้าๆขวา ซ้าย right left right left right left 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 ใช่เดี๋ยวปรินปล่อยมือปล่อยป๊าป๊าแป๊บนึงเพราะว่ามันต้องมันต้อง
พายพาย
มันต้องใช้แรงมากๆอ๋อจะเอาเสียงเบาๆเนาะ very good ปรินชอบ feel ไหม ชอบ feel เวลาพายเรือเนาะ แต่เราต้องระวังระวังนะการพายเรือ
ป้าหินหิน
อ่าปล่อยปล่อยให้ป๊าป๊าแป๊บนึง ล้ม ว้าว beautiful natural beautiful nature ฮะ อันนั้นคืออะไรไม่รู้อ่ะ น่าเป็นโขดหินนะลูก สบายไหมหมอมี
สบายค่ะ
เดี๋ยวป้าจะพาไปหายายทวดเลย ตีคู่กับยายทวดเลย เย้
มาแล้วค่ะทวด
ว้าว
ปล่อยก่อนก็ได้ป๊า
ฮะ
ปล่อยก่อน มันโคลงเคง
<laughs> ลูกร้องเพลงละ
ยายยายเขาร้องเพลง ร้องเพลง
อ๋อปลาลิน
บ๊ายบายหน่อยค่ะ คุณยาย
ว้ายแซงเฮา ไหนอยู่ไหน
บ๊ายบายหน่อยค่ะ
โอ้
บ๊ายบายหน่อยค่ะ
ไม่เห็น
ไอคนหน้าสบายสุดละ
ถือกล้องไม่สบายนะวันนี้
อ่า
ไหนอยู่โอ้คนคนนอนร้องเพลงอีกสบายจะสุดเลย
คนหนึ่งนอนร้องเพลง
แน่แน่
คนนอนร้องเพลงน่ะสนุกที่สุด
ฮ่าฮ่า
คนนอนร้องเพลง เออคนนอนร้องเพลงสนุกกว่าเพื่อนเลย ไอ้นะ ถ่ายรูปคนนอนร้องเพลงก่อน
ปรินไปก่อนนะ
เว้ยแซงเฮา ป้าเก่งจังเลย ป้าเมื่อไรแฟนพายเรือเป็นโอ้ป้าเก่งเลยป้าปรีเก่งเลยว่างล่ะ
ป๊า
ฮะ
วางนะลูก
เลี้ยวหน่อย
ถ้าเทือมันเป็น ที่ตื้นแล้ว
ปรินจับพายกับป๊าป๊าเลยพายกับป๊าป๊าเย้ ช้าๆซ้ายก่อน แล้ว right right right
จังเล
left
ย
left again อ่าชนหัวโป้งเหน่งเลย โป้งเหน่งเฟอรินพูดมากที่เฟอรินฟังคำสั่งของป๊าทีนี้เราก็พัก slow นี่จับน้ำข้างๆได้นะถ้าหนูอยากจับเอาดิ อุ้ย โอเคพอละนิดนึงพอ เดี๋ยวป๊าต้องพายเรือต่อแล้ว ไม่ลุกนะกฎของเราคือจะไม่ลุก ถ้าป๊าไม่ได้สั่งนะเข้าใจไหม เดี๋ยวมันใกล้ไปแบบนี้เบี่ยงขวาหน่อย วันนี้ปัดซ้ายให้หน่อย ปัดซ้ายให้หน่อย
ไปไม่รู้ว่าตาก
ฮะ
ว่าตากดอกคนใส่หมวกอยู่ บางงานทุกก้อนหินไหลน่ะ
อ๋อ
ก้อนหินไหลข้านได้กี่นะ
อันอันนี้กลับเหรอ
หมวกนาได้นาที่ดำไว้นาคอยนาที่ดำ
กลับเหรอ บ๊ายบายปรินบ๊ายบายกล้องก่อนบ๊ายบายวันนี้บ๊ายบาย